สวัสดีครับผู้ปกครองและก็นักเรียน วันนี้กิจกรรมสื่อสารส่งเสริมพัฒนา คุณภาพของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุนะเป็นครั้งที่สามกิจกรรมครั้งแรกเราเป็นสัปดาห์เรื่องการอ่าน ครั้งที่สองเราเป็นเรื่องของการทำข้าวเหนียวปิ้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครูสวชุดที่สองได้ทำขนมเทียน ขนมเทียนนี่ก็เป็นขนมไทยๆที่เราสามารถทำรับประทานเองได้ที่บ้าน แล้วก็เป็นขนมที่กำลังจะสูญพันธุ์เนื่องมาจากคนรับประทานน้อยลง แล้วก็คนทำก็น้อยลง เราจะหารับประทานยาก วันนี้อยากจารึกไว้ให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนได้ศึกษาวิธีการทำขนมเทียน ซึ่งเป็นขนมไทยๆที่เราหาซื้อยากในท้องตลาดแล้วนะนะอยากให้ทุกคนได้ชมแล้วก็เผื่อมีไอเดียมีความคิดในการที่จะทำไว้รับประทานที่บ้าน หรือไม่ก็สามารถทำไปจำหน่ายทำไปทำบุญตักบาตรในวันศาสตร์ไทยได้ วันนี้ครูกลุ่มครูสวนะชุดที่สองทำขนมเทียนเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมกันนะร่วมกิจกรรมเพื่อทำอาหารพร้อมๆกันศึกษาดูนะครับ ผ่านทางช่อง Facebook Live ของโรงเรียนของผู้ปกครองนักเรียนชุมชนวัดบรมธาตุพร้อมแล้วเชิญชมได้เลยครับ
ทำเปลือกขนมเทียนนะคะ อันดับแรกเราก็เอากะทินะคะ กะทิมาเคี่ยวนะคะ อ่า กะทิมาเคี่ยว อ่า รอให้กะทิแตกมันก่อนนะคะเดี๋ยวใส่นี่วัตถุทั้งหมด กะทิแตกมันแล้วนะคะ ใส่น้ำอ้อยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน เพิ่มความอร่อย ความหอม ความหวานนะคะ ใส่น้ำอ้อย อ่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อ่า จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้เพื่อความหอมมัน อ่า แล้วก็เคี่ยว ให้น้ำตาลน้ำอ้อยละลายนะคะ อ่า จะสังเกตเห็นนะคะ สีสันเริ่มสวยละ
ดูความแดง
อ่ะ คราวนี้นะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ ละลายหมดแล้ว เราก็ปิดไฟ นะคะ เราก็ปิดไฟ คราวนี้เรารอให้ อ่า น้ำกะทิน้ำตาลพวกนี้ให้เย็นนะคะ แล้วถึงจะเอาไปผสมกับแป้ง เอาไปนวดกับแป้งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาร้อนๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเอาร้อนๆอย่างนี้ไปผสม อ่า ไปคลุกเคล้ากับแป้ง พอเราไปนึ่งมันจะไม่สุกนะคะ เราต้องรอให้เย็น พอกะทิที่เราเคี่ยวเย็นแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งข้าวเหนียวมา แป้งข้าวเหนียวมาแล้วก็เอา อ่า ค่อยๆหยอดทีละหน่อยนะคะ อย่าหยอดเยอะ ถ้าใส่ทีละเยอะๆ ก็จะเละไปนะคะ เราต้องค่อยๆผสม ก่อนตัดก่อน
คลุกเคล้านวดนวดนวด
อ่า เราค่อยๆคลุกเคล้าไปนะคะ เราดูด้วยว่า อ่า มันอย่าใส่เยอะเกินน้ำกะทินะคะ เราต้องดูตามความเหมาะสม ถ้ามันเละไปเราก็เอาแป้งมาใส่นะคะ แต่ถ้าว่ามัน เอ่อ ดูแล้วมันแข็งไป เราก็เอากะทิหยอดลงไปอีกนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เราโขลกกระเทียมพริกไทยแล้วก็ รากผักชีเข้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดไส้นะคะ เออ ขั้นตอนการทำไส้ขนมเทียนนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ถ้าได้น้ำมันหมูจะอร่อยมากเลยค่ะ น้ำมันหมูจะพาให้หอมนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันหมูเราสามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้นะคะ จากนั้นเอาส่วนผสมที่เราตำไว้นะคะ มีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็ไปผัด เราผัดให้หอมนะคะ จากนั้นเอาหมูสับนะคะ เอาหมูสับลงไป ผัด ลงไปผัดให้สุกนะคะ พริกไทยนะคะ ถ้าจะให้หอมเราใช้พริกไทยดำ มันจะหอมนะคะ อ่า เราก็ผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟปานกลาง จนกว่าหมูจะสุกนะคะ ตัดเกลือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันหวานอยู่แล้ว คราวนี้ข้างในก็ต้องออกเค็มนิดนึง เราตัดเกลือนิดหน่อย จากนั้นเราก็ใส่ถั่วเหลือง เอ่อ ใส่ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ เอาไปผัดรวมกันเลย คราวนี้กลิ่นจะเริ่มหอมแล้วนะคะ อ่ะเรารอแป๊บนึงให้สุก
ก็เป็นการเตรียมใบตองสำหรับห่อขนมเทียนนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาฉีกใบตองก่อนนะคะ ออกเป็นชิ้นโดยกะประมาณ ห้า นิ้วไม้บรรทัดนะคะ หรือประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ก็ฉีก เป็นชิ้นๆหลายๆชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาตัดพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดนะคะ รูปทรงสำหรับการตัดทำขนมเทียนนะคะ เราจะใช้ด้านแข็งนะคะ ด้านแข็ง เราจะพับครึ่งก่อนนะคะ ด้านแข็งเราจะใช้เป็น ปลายสำหรับเสียบขนมเทียน เสียบห่อขนมเทียนนะคะ ก็จะตัดเป็นทรงแหลมนะคะ ส่วนด้านอ่อนนะคะ เราจะใช้เป็น กระทงเอาไว้ห่อขนมเทียนนะคะ ก็จะทำเป็นรูปทรงกลมนะคะ ครึ่งวงกลมไว้นะ ก็จะได้ทรงนี้นะคะ เป็นเหมือนรูปใบโพธิ์ ขั้นตอนต่อไปเราก็
เปลือกที่อยู่ข้างนอกนะคะ จากนั้น เราก็จะ เอาไส้นะคะ เราก็ทำ จากนั้นเราเอาไส้ใส่นะคะ เอาไส้ใส่ เราก็ห่อ
ห่อมาทางนี้ทีนี้
อ่ะ อ่ะ ห่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปใส่
การห่อการห่อนะคะ เราก็ทำเป็นกรวยเป็นกรวย ยิ่งแหลมก็ยิ่งยิ่งเราทำกรวยลึกก็จะยิ่งแหลมนะคะอ่า นี่ แล้วเราก็พับไป พับไป อ่าแล้วก็พับมา ก็จะเป็นขนมเทียนทรงที่แหลมสวยไหมคะ อ่า แหลมเทียบเลย ไปตัดห่อ ถ้าเราห่อมันลึกมันก็จะนั่นนะ ขนมเทียนไม่ลงทุนนะก่อน บอก ลงทุนก็เป็น อืมมันกับใจเนี่ยขนมแหนบเห็นไหม
เนียบง่ายกว่า
ไปตันอย่างไปตันอย่างอ่ะ
เนียบง่ายกว่า
กำลังก่อไฟ ตักไปแล้วกับพ่อ
อันนี้ขั้นตอนการ เอาไปนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาเรียงใส่ในลังถึง เรียง คือให้มีให้มีช่องว่างตรงนี้นะคะ เพื่อที่
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ความร้อน จะได้ขึ้นมาตรงนี้ มันจะได้ทำให้ขนมสุกนะคะ เราเรียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะขั้นตอนการนึ่งนะคะเราก็จะมาใส่รังถึงแล้วก็ตั้งซึ้งนะคะ ก็ต้องใช้เวลา สักพักนะคะเดี๋ยว รอขนมเทียนสุกนะคะ ใบตองก็จะมีการเปลี่ยนสีนะคะตอนนี้ เริ่มมีไอเกาะนะคะความร้อนเริ่มกระจายไปเต็มหม้อรังถึงนะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะคะ
ว่าขนมเทียนเลิศรสสูตรครูพรกับครูจันทนานั้นจะเป็นยังไงบ้าง เปิดเลยนะคะครูพร อืม เป็นยังไงคะ ดูหน้าตาขนมเทียนของเราคราวนี้ เอาอะไรตักดี หยิบเลยเหรอคะ
โหดไปไหม
อืม
ช้อนช้อนยาวก็ได้ ช้อนนั่นก็ได้ค่ะ
อืม
กรรไกรอ่ะหนีบเลย
ไม่ได้อะ
กรรไกรหนีบ
คงจะไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนนะ อืม ชึบ
อ่ะยองไปตอง
นี่ อ่ะ อ่า มาดูเลยค่ะ ว่าผลงาน ขนมเทียน สูตร
คงพอ
สูตรบ้านคุ้ม
สูตรบ้านคุ้มและบ้านน้ำใส
คนหอคนหอบ้านน้ำใส
นะคะ
มาทำใส
สูตรบ้านคุ้มและโอ้สวยงามมากเลยค่ะ
สูตรสจ
สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ
เออนิ่มเนาะแล้วก็ไม่ไม่แข็งด้วยเนาะ
ดูดูหน้าตานิ่มนวลนะคะ
เออนะไม่แข็งด้วย
เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวสักนิด
อืม
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ทรงพีระมิดสวยงาม
อ่า ทรงพีระมิดด้วย
อ่าอยู่ที่คนหอค่ะของเนี้ย
อืม อยู่ที่คนห่อเนาะ
นี่เครดิตคนหอ
ใส่จานใส่จานไปให้พอไป